ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นหนึ่งท่าโยคะในทุกๆวันนะคะ ตามคำเรียกร้องวันนี้ท่าสะพานโค้งนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากการนอนก่อนค่ะ ตั้งเข่าขึ้นมาค่ะ วางมือข้างลำตัว เราวอร์มก่อนเนาะ วางมือข้างลำตัวยกสะโพกขึ้น บีบเข่าเข้ามาหาอกนะคะ วางสะโพกลงค่ะ ถ้าใครไปต่อจากท่าเมื่อกี้ได้แล้วค่อยไปนะคะ เอามือวางที่ข้างใบหูนะคะ ตั้งปลายเท้าให้มั่นนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยกสะโพกดันลำตัวขึ้น พยายามให้เข่าขนานกันไว้ ศอกขนานกันไว้ค่ะ ค่อยๆขึ้นนะคะ ค้างไว้ 3 2 1 วางศีรษะลงมาก่อนค่ะ ค่อยๆวางหัวไหล่ กลับไปที่ เอาปิดก่อนนะคะ แล้วค่อยๆวางหลังกลาง หลังล่าง ลงหาพื้นนะคะ แล้วกอดเข่าที่อกนะคะ เป็นการคลายจากท่าสะพานโค้งเมื่อกี้นะคะ แล้วค่อยๆพยุงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่าสะพานโค้งในวันนี้นะคะ ที่สำคัญคือต้องวอร์มให้พอ วอร์มให้ถึง แล้วค่อยขึ้นท่านะคะ ไม่งั้นจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะ แล้วก็ลมหายใจสำคัญในการขึ้นท่านะคะ ยิ่งลมหายใจปกติเท่าไหร่ จะสามารถเข้าท่าได้ลึกเท่านั้นนะคะ ต้องฝึกเรื่องการหายใจให้ควบคู่ไปกับการเข้าท่า จะได้มีประโยชน์ในการบำบัดสูงสุดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ